เขาเรียกคืน ยังต่อสู้อยู่ไม่ใช่นี่ ยังอยู่ในชั้นศาลอยู่ ว่ากันไปตามกฎหมายแต่จริง เห็นว่าที่แถวนี้เป็นของพรรคพวกเสี่ยเนเขา พรรคการเมือง
ก็รู้ว่าฐานะ
อันนี้มาอีกแล้ว
คืออะไร ที่ตกลงกันไว้
โอ้ หนักเลยตรงนี้นะ
ไม่เคยลืม
รูดเลย พรึบเลย
อ้อมแขนที่ฉันใช้เธอให้ย
นี่
ื
นิ่มนิ่ม
ม ขอบเขตแห่งความปลื้มมีเท่าใด ไม่เคยจะงอแง
ถ้าเก๋งเนี่ยหมดสิทธิ์
แค่จะบอกว่ารู้สึก
จบเลย
ถ้าเธอจะลองช่วยนึกถึงจิตใจ
ยากแต่ตอนมาตอนนั้น ฝนตกหนักด้วย
ได้เพียงสิทธิ์คบไม่มีสิทธิ์คิดเป็นที่หนึ่ง
ช่วงรถเขาวิ่งขนไอ้นี่เลย มัน ขนมัน โอ้นี่ลอยน้ำมาเสียหมดมันตรงนี้
และไม่มีสิทธิ์หึงไม่ว่าเธอกับคนไหน ได้เพียงสิทธิ์รักไม่มีสิทธิ์ร้องให้โลกรู้ว่ารักใคร จะห้ามไม่ให้น้อยใจอีกหรือเธอ ก็รับรู้แล้วนะว่าต้องทน เข้าใจในเหตุผลที่ต้องเจอ แต่เงามันก็ฟ้องใจเสมอ
ไอหินนี่เอามาวางเองหรือมันเป็นอย่างนี้